นิ่ม
ครับ
เย็นเจี๊ยบเลยเนาะ
เย็นเย็น ขับอย่างนี้ไม่รู้จักเหนื่อยหรอก
โอ้ เดี๋ยว
ขับรถใหม่นี่คนขับไม่รู้จักเหนื่อยหรอก
ผมลองดูสักหน่อยนะ
ไปเรื่อยๆ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองดูหน่อยนะครับ SDLG E60
ถ้าถูกใจนี่เอาไว้เลยไหม
6205
ฮะเสีย
F ครับ
ถ้าถูกใจเอาไว้เลยเนาะ
ถ้าถูกใจก็ต้องเอาไปประชุมก่อน
อ๋อ
ประชุมก่อน
ต้องไปประชุมก่อนกับผู้จัดการ
ผู้จัดการ
เงินก่อน
ต้องปรึกษาหรือกับท่านผู้จัดการก่อนดับแรก
ต้องปรึกษาหารือกับประธานก่อน
ประธานก่อน
นี่ลองแล้วครับ
เมื่อกี้เร่งหมดไหนพี่
ครับ
โอ้บอกไหมเฮ้ยมันไปทางนี้เลยดิ
ไปทาง control เลยครับ
โอ้นิ่มเนาะ
นิ่มครับนิ่ม
นอนสบายเลยนอนเนาะ
พี่กลับหมดไหนพี่
สุดเลยครับ
ไม่ต้องสุดหรอ
เฮ้ย ไปเร่งเครื่องปุ๊บแอร์ก็เร่งตาม
ใช่ไหม
เครื่องมันออกแรงมากเลย
ถูกใจแล้วครับ
คือรถสิบล้อดูนิ่มอยู่เนาะ
ครับ โอเคไม่อยากได้200สักคันนี่ครับ
อยากอยู่ กำลังพิจารณาอยู่ว่างานมันจะมีไหม ได้งานใหญ่ก็ออกเลย
ครับ
แล้วแต่
เสียตินกำลังลองรถใหม่ครับ นี่วันนี้เราอยู่กับพี่คิดครับหรือว่าเสียคิดจ่าพัดครับนี่ โซนละหารทรายครับ วันนี้มาดูรถใหม่ครับนี่ มาดูรถใหม่ทำงานครับว่าจะถูกตาต้องใจหรือเปล่า <laughs> ดิ่งตรงมาจากละหารทรายเลยครับ เพราะว่ากำลังมองหารถคันใหญ่รถ200ไว้ใช้งานอยู่ครับนี่ จ่าพัดครับ โอ้เล่นแมคโครมาไม่ใช่จะ20 ปีแล้วบ่นี่
โอ้เกือบ20
<laughs> ตั้งแต่มักไฟเนาะ
เดี๋ยวมาไฟ
มักไฟมาเป็น104 Super X ครับเดี๋ยวนี้ยังใช้104 Super X ตั้งแต่สมัยเสียตินยังไม่มีแมคโครนะครับนี่ ไปทำงานร่วมกับ เสียคิดครับไปอยู่วิ่งอยู่ที่โซนละหารทรายครับ
เข้าใจผม
เมื่อกี้ทมนะบัดนี่ 1.1.1 แล้วครับ ถ้าของเจ้าอื่นจะเป็น 0.9 อ่ะครับ เมื่อกี้ใหญ่ครับคันนี้ แต่เทียบกับตัวก็พอๆกันนะเนาะตัวก็ใหญ่เมื่อกี้ก็ใหญ่
ช่างบริษัทกลับแล้ว
ครับผม เอาเราเจาะดินแข็งแล้วครับ โอ้ อ๋อลื่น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  ลื่นปรืดลื่นปรืด โอ้ โชว์พละกำลังครับ นี่ครับ <laughs> เป็นสไลเดอร์เลยครับ โอ้เจาะดินแข็งครับ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นเลยพี่
ปั๊มมันนิ่มไหมมันดังไหมปั๊มอ่ะ
ก็นิ่งอยู่ครับ
นิ่งอยู่เนาะ
ครับ ไม่มีคือกากหรอก
รถมันใหญ่เครื่องใหญ่ด้วยเสียงเราก็แปลกหูเนาะ
ครับ เสียงมันจะดัง
เอ๊ะ
ลูกค้ามาแล้วลูกค้า มาจองรถแล้ว <laughs> ลองเจาะดินแข็งครับ ขุมพลัง K3V ครับ เสียตินบอกว่าประหยัดน้ำมันมากครับนี่ เมื่อเช้าเติม 5,000 ครับยังเหลืออยู่ขีดเดิมครับ เดี๋ยวต้องดูว่า 5,000 จะใช้งานได้กี่วันครับถึง2 วันหรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าทำงานได้2 วันนี้ถือว่าประหยัดมากนะครับกับรถ200วันละ 2,500 เท่ากับรถ100เลย <laughs> แต่คงเป็นไปไม่ได้ครับ ตอนน่าจะไม่หลุดวันละ 3,500 ครับสำหรับคันใหม่ๆใหญ่ๆแบบนี้ ลื่นครับลื่น <laughs> ใจเย็นละเป๊ะ อันตรายอันตราย <laughs> เดี๋ยวมาฟังกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ เป็นไงบ้างครับ อู้ ยกนิ้วโป้งแล้วครับ <laughs> สุดยอดเลยป่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกแบบเนี้ย
ฮะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยป่ะ <laughs> พี่จินบอกว่าไม่เหนื่อยครับ
จัดเลย
จัดปลัดบอกสุดจัดเสียตินบอก
จัดเลยครับ โอ้ยถ่ายนานแท้
นานไหม
นานนานนาน18 นาทีแล้ว
นานมาให้
โอเคครับขอบคุณไปทาง SDLG มากครับ แล้วขอบคุณไปทางรถดัมซิ่งดินด่วนด้วยครับที่
FC ดูนิดนึง
ให้เอารถมาลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเราจะ รอชมตอนขุดดินแข็งๆครับสวัสดีครับผม